กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายกับเรานะครับผมกับรายการ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอ
อืม
และช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาชมโชว์ที่ถือว่าดีที่สุดของวีคที่ผ่านมานั่นเอง
ค่ะ
นั่นก็คือคู่ของน้อง ลูกตาลกับน้องน้ำหวานนะครับผม
ใช่แล้ว
เป็นแบบคู่ดูโอ
NL NL
NL NL ใช่ถ้าดูโลโก้ข้างหลัง
ใช่ใช่
NL
ใช่ไม่ใช่ NJ
ใช่
จะบอกว่าขอพูดส่วนตัวก่อนเลยว่าสะพรึงที่สุด
ครับ สะพรึงมาก
เป็นโชว์ที่แบบสุดยอดแบบจริงๆ
จริงถือว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดจริงๆครับภาพมาแล้ว
จริงๆมันแบบเฮ้ย ใช่มากอ่ะนี่
ไฟเยอะมาก
มาก
ตอบที่เพดานแล้วมั้ง
เออ
กลัวมองไม่เห็นไง
คือแบบมีท่ามีอะไรแบบ
หรือเปล่า
blocking ดีมากเป๊ะมากซ้อมกี่รอบถามก่อน
โอ้ยเยอะมาก
จริงอะ
จริงค่ะ
เพราะว่ามันมีแบบเดี๋ยวต้องหันมาหันหลังหันโอ้โห
ใช
แรง่มาก
ใช่ปะแต่ก็ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยเนาะ
หลังๆซ้อมผิดเริ่มงงแล้วเริ่มแบบตอนจังหวะเดินนี่ไม่ใช่กองนะเบส
เออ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 
เดินกันแบบงงๆอ่ะ
อืม
เพราะเมนเล่นหลายเพลงมากเลยใช่ไหมครับประมาณกี่เพลงสาม
เยอะมาก
ห้าเพลงเลยใช่ไหมก็
เออมันเยอะมาก
โอ้โหแบบว่าเต็มเต็มอิ่มมากๆจริงๆ
จริงๆจะบอกมันเต็มอิ่มจริงๆอย่างที่กรรมการบอกว่าเป็นโชว์ปิดที่สมบูรณ์แบบมากๆเนาะแล้วก็อย่างเงี้ยถือเป็นการ
ไม่กี่วัน ครับผม
battle ครั้งแรกเป็นยังไงสองคนนี้ได้มาเจอกันรู้สึกไงบ้างคะ
อืม
เคยคุยกันว่าอยากเป็นแบบนี้
อยากอยู่แล้วใช่ไหมอ่า
ใช่เคยคุยกันก่อนที่จะแบบมันติดถึง5 คนด้วยว่าเอ้ยพี่ถ้าสมมติเราติด5
ครับ
คนด้วยกันแล้วแบบมีโอกาสที่ผู้ใหญ่เขาจะทำอะไรแบบนี้
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
ก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ไปด้วยกันได้เลย
หวังคิดไหมว่าออกไปเราอาจจะมีสิทธิ์เป็น NL อย่างเงี้ย
อ่า
หวังปะ NL
<laughs> ดีนะที่ตอนนี้มันเป็นจอเล็กอยู่คุณผู้ชมก็เลยจะไม่เห็นความน่าเกลียด
ต้องสู้ค่ะ เพชรไว้อ่ะ
เปล่ามันชุดครับ
ชุดก็สวยทุกอย่า
โอ้
เอาได้แล้วค่ะพี่เหมียว
งอลัง อะไรนะ
เอาไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะมาต่อเลยเขาบอกว่านี่พี่ทาทาได้ออกปากชมเลยนะว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุด
เออ ใช่ดีใจไหม
ณเวลานั้นรู้สึกยังไงบ้าง
โล่งค่ะถึงแม้ว่าจะโดน มา แล้วสุดท้ายก็มาปิด
คือสบายใจถือว่าแบบโอ้
สบายใจ
ตัวเบาเลยอะไรอย่างนี้
แต่เห็นรู้สึกว่าลูกตาลไหมที่อยู่ปากเหวใช่ป่ะลูกตาลหรือใคร
วีคแรกค่ะวีลูกทุ่งฟัง
วิกนี้สีแดงใคร บีโคอ๋อเออใช่ใช่จำผิดขอโทษ
พงกบี คือแบบว่าหลังจากโชว์นี้คะแนนก็พุ่งขึ้นเลยโชว์นี้คะแนนก็พุ่งขึ้น
เออใช่คะแนนพุ่ง
แล้วมีสิวด้วยอ่ะ
เลย
ไม่เป็นไร
อ่ะอย่างนี้ต้องโทษช่างแต่งหน้าป่ะครับว่าแบบกบไม่ดี
ถือว่ายังสาวอยู่ เออ อ่ะโอเคก็
โอเค
จบลงอย่างสวยงามมากๆ
สวยงามครับอลังการงานสร้างตบมือตบมือ
ตบมือตบมือตบมือให้กับโชว์นี้จริงๆเพราะว่าสุดยอดมากจริงๆแต่สำหรับเขาเรียกว่าสัปดาห์หน้า
ใช่ ครับ
Be My Guest เชื่อว่าหลายๆคนรู้กันแล้วใช่ไหมว่าได้เป็น
อืม
guest กับใครใครเป็น guest ของเรา
ใช่ครับผม
ใช่
แต่ผู้ชม KPN อะไรนะ KPN Live สดแซ่บซีติดขอบจอยังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าค่ะ
ป่า
ไปเงี้ย
กับปรากฏการณ์ดนตรีไร้พรมแดน กับเหล่าศิลปินรับเชิญ ในโจทย์เพลง Be My Guest KPN Award ครั้งที่ 23 The Battle Series ใครจะเป็นสองคนที่ต้องออกจากการแข่งขันตัดสินพร้อมกันเสาร์นี้ 5 ทุ่มทาง Modern Nine TV
ว้าว เห็นกันไปแล้ว
ชัดเจนชัดเจนเฮ้ยแต่ละคู่
ทั้ง AF ทั้งเดอะสตาร์แบบว่าจัดเต็มมากๆครับ
จริง ใช่แต่ละคู่เขาเหมือนแบบ ถูกจับมาคู่กันเลยเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เริ่มที่น้ำหวานกันดีกว่าคู่กับใครแล้วพอจะบอกได้ไหมว่าร้องเพลงอะไร
พี่ต้น AF ค่ะ
อ่า
บอกไม่ได้
รอดูไปรอดู
เพลงดัง
ก็ไปรอดูกัน
เพลงดังแน่นอนบีนะคะ
อ่า
ของผมตั้มพี่ตั้มเดอะสตาร์ครับ
นะ
พี่ตั้มเดอะสตาร์
ตั้มเดอะสตาร์ที่หนึ่งของ เดอะสตาร์เลยฮะ
อ่าฮะ
ยังไง
รอสู้เขาได้อยู่แล้วครับ
บีเน้นแบบนี้มันมีนัยยะอะไรแบบ
อันนี้ ที่หนึ่งของ AF ใช่ไหมฮะพี่
ค่ะ
อ่า
ต้นที่หนึ่ง AF อันนี้ปิดท้ายฮะเป็น
ค่ะ
ที่หนึ่ง KPN นะ
ที่หนึ่ง นั่นก็คือ PL นั่นเอง
ยอดมาก
ต้องเปลี่ยนผมเหมือนพี่เพียวไว้นะตอนร้องอ่ะ
อ่าฮะ
โหนี่
ใช่จะยีผม
ตรงเดียวกัน
ตอนร้องหนูจะใส่ผมเหมือนพี่เดียว
เป็นแบบดูโอคู่กันหัวหอม
ที่หนึ่ง
แน่นอนไม่ใส่ผมมาโฟ
ที่หนึ่งเลยแปลว่าพร้อมเป็นที่หนึ่งกัน
อ่ะ
อ่า
ดองนะคะดอง
แต่ถือว่าทางเกสของเราครับจะไม่ใช่ที่หนึ่งนะฮะแต่ก็เด็ดพอกันครับ
ค่ะ ใครคะใครคะใครคะ
ผมก็เป็นพี่เต๋า AF
พี่เต๋า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แหมขวัญนะ ยกมันขึ้นก็พอแล้วเนอะ
โอเคลูกเกดลูกเกด
อ่ะลูกเกด
ของเกดค่ะก็เป็นพี่ที่สวยที่สุดค่ะใน KPN นะคะ
ค่ะ
อ่านั่นก็คือเฟือง
เดี๋ยวก่อนมันต้องอวยกัน
กันเลยนะ
เหมือนกันเหมือน
จริงๆสองคนนี้เหมือนมาก
คล้ายกันเลยทีเดียวสไตล์เดียวกัน
หุ่นเหิน figure ได้หมดเลยเชฟบาสนะอ่ะสุดท้ายขวัญยกมือขึ้นมา
ใช่ใช่ อ่าฮะ ขวัญ
ผมว่าเธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันให้มา
หมายถึงฮั่นไง
เนื้อวะ
เปลี่ยนเนื้อด้วย
ฮั่น เปลี่ยนเนื้อด้วยเหรอ
ขวัญเรียกอะไรปรึกษาก่อนนะ
ร้องผิดหรือเปล่า
ลูกตาลแกขำดังไปอ่ะ
เปลี่ยนเนื้อครับเปลี่ยนชื่อ
ใครคะคนนี้ได้เป็น featuring ด้วย
ฮั่นเดอะสตาร์แฟนคลับหนาแน่นแน่นอน
หุ่นเหินอะไรได้นะขวัญกับฮั่นสูสีเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวให้เขาเรียกว่าทั้ง6คนได้ฝากโชว์สำหรับเสาร์นี้หน่อยดีกว่ากับทีม Be My Guest ค่ะ
มันสุดยอดจริงๆอ่ะ
พอ
เวทีหนึ่งที่จะมารวมสามค่ายสามเวทีที่แบบที่ไหน
อือหือ
อือฮึ
แล้วใช่ไม่มีที่ไหนแล้วอยากให้มาชมอยากให้มาฟังเพลงเต็มด้วย
ใช่ถูกต้อง
บอกแล้วจะเป็นยังไงจะแบบมาเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์
มาพวกเรามากด้วย
เหรอครับเกิดอะไรขึ้นครับเพลงธีมเปลี่ยนเนื้ออีกแล้วเหรอฮะหรือว่าไง
จริงเหรอจริงเหรอเพลงธีมเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีครับก็อาจจะเป็นการผสมผสานจะเป็น
ไม่ค่ะมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ดนตรีไร้พรมแดน
เฮ้ยน่าสนใจนะ ครับ
Be My Guest นี่ดนตรีไร้พรมแดนคือ
มันต้องมีอะไรอ่ะ
เออ
ต้อง
อะไร
ไม่มีอะไร
มีทุก
อะไร
แน่นอน
อย่างต้องรอ
ใช่ไหม
ผมเริ่มเห็นภาพลางๆนะผมเริ่มเห็นภาพลางๆแล้ว
ติดตามชม production นี่ week นี้อาจจะมีหิมะตกลงมาก็ได้นะ
แกบ้า
หรือไม่หลังคารั่วอี
โอ้โห
หิมะ
กรอบ
หลังคาด้วยอีกรอบ
หอหีบสระอีแกพูดใหม่
หิมะ
หิมะ
นี่ก็จะมาลากเสียงอะไรบ้าบอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพูดผิด
แล้วก็มี special guest ด้วยนะฮะ
Special guest ด้วย
มี special guest ของ KPN
อ๋อเหรอ
อาจจะเป็นพี่เพชรมาก็ได้ฮะเอาไม่แน่
อ๋อเหรอครับเอาผมไม่รู้เรื่องเลย
พี่เพชรอาจจะมาโซโล่เต้นให้ดู
เอาสิคือนอกจากที่พูดไปแล้วยังมี
ดีครับ
special ที่ยังบอกไม่ได้อีก
ใช่
แต่ไม่มา
โชว์พิเศษค่ะ
ครับ
จริงๆพี่เพชรก็มาได้แต่ไม่
โอเค
แต่ไม่
มา
จะไม่มานะฮะ
มา นางบอกดูอยู่บ้าน
ดูอยู่บ้านฮะ
ไม่อยากจะบ่นหรอกคุณโบคุณกรณ์ก็ดูอยู่
ไม่กลัวกูฮอจะเต็มเพราะว่าแฟนคลับต้องแบบทะลักแน่นอนนะ
เพราะว่าเผื่อที่กันกลัวแฟนคลับไม่มีที่นั่งมาเพชรเนาะ
เราก็เสียสละอย่างนี้
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราฝากรายการ KPN Live ไว้ดีกว่านะคะสำหรับ KPN Live สดแสบซีติดขอบจอวันจันทร์ถึงศุกร์ 20:30 ถึง 3 ทุ่มแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอัปเดตความเคลื่อนไหวแถมทุกๆวันเนี่ยเราก็จะมี guest พิเศษมาร่วมคุยกับเราด้วยนะที่สำคัญวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีหนุ่มบอม
ใช่แล้ว
KPN เขามาพร้อมกับอะไรเพชร
ลุงบอม KPN ของเรานะครับผม
แกลุงเลยเหรอ
คือเรียกด้วยความเคยชินครับเพราะว่าเขาเป็นลุงของ KPN จริงๆ
ค่ะ
นั่นแหละเขาจะมาโปรโมทซิงเกิลแรกของเขานะครับผมกับวินาทีสุดท้าย เอาวินาทีที่หายไปครับผมขอโทษครับสคริปต์ผิดนิดนึงฮะวินาทีที่หายไปนะครับเป็น
โอเค ค่ะ
ซิงเกิลเดี่ยวของพี่บอมนะครับซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาเลยและเขาก็จะนำบทเพลงเพลงนั้นเนี่ยมาร้องในรายการของเราเป็นรายการแรกเลยเหมือนกัน
สุดยอดมากเลยนะถือเป็นการได้ premiere ตัวเองครั้งแรกในที่นี้เลยนะคะติดตามให้ดีส่วนใครที่อยากจะได้รับสิทธิ์100ที่นั่ง
ครับผม
VIP แถมโหวตคะแนน100คะแนนไปเต็มๆเลยนะคะก็ส่งทีแล้วก็ส่งมาที่ 4111955 ค่ะขอตัวแทน1คนเรียกโหวตเลยให้กับทุกๆคนใน
ครับผม
KPN ค่ะส่งไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ ใครที่ชื่นชอบพวกเรานะครับ KPN 1 KPN 2 1ถึง1ถึง10อะครับผม
เนี่ย
ตอนนี้มันเหลือ
สองก็ตกไป
ตอน
แค่
แล้วไง
นี้มันเหลือแค่
1
ต่อไป4ไงครับ
4เหลือ 1 4 5
8 9
8 9 10
10 1 4 5 8
10
1 4 5 8 9 10
9 10 ครับผมถ้าใครก็กดKPN 10แล้วก็บอกว่าที่ 41195
โอ๊ยขวัญ
ไม่น่าแหละพอเมื่อกี้ขวั
จริงๆไม่ได้ขวัญพูดเลยอะ
ญจะเริ่มพูดปั๊บพี่ทีมงานบอกเลยจะดีเหรอ ผมอยากได้ยินจะดีเหรอ
ค่ะพิมพ์ KPN นะคะตามด้วยหมายเลขที่ท่านชื่นชอบนะคะ1ถึง10นะคะ ส่งมาที่ 411195 นะคะ ข้อความละ3 บาททุกเครือข่ายค่ะ
เกดดูมีความรู้ที่สุดจุดนี้โอเควันนี้ขอบคุณน้องๆ
ครับผม โอเค
KPN ทั้ง 6 ชีวิตมากๆเลยกับ KPN Award ครั้งที่ 23 นะคะก็ The Battle Series เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเวทีนะ NL โอเคบ๊ายบายวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ